หลังจากที่ต่อกับน้องแนนนะคะ ได้เดินทางไปทั่วประเทศค่ะ ตามหาวัตถุดิบและเรียนรู้กระบวนการทำเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าเซรามิกนะคะ แต่ว่าการเดินทางก็ยังไม่สิ้นสุด เพราะว่าเซรามิกนั้นนะคะ มีการต่อยอดค่ะ มีการคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์ จนวิจิตรงดงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยที่ชัดเจนมีชื่อเสียง นั่นก็คือเบญจรงค์
พอเข้ามาในโชว์รูมโรงงานแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีเครื่องเบญจรงค์หลากหลายรูปแบบตั้งโชว์อยู่ค่ะ ชุดน้ำชาค่ะ จากการเบญจรงค์สีสันข้างในหลากหลายสีมากค่ะ แล้วก็มีกบเบญจรงค์ด้วยค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นเบญจรงค์เนี่ยมันต้องเป็นเซรามิกมาก่อนแล้วเราถึงจะเอาเซรามิกนั้นมา
ค่ะ
paint ลวดลาย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญที่สุดที่ต่างจากเซรามิกก็คือลวดลายสีสัน
ถูกต้องครับ
นอกจากจะ สีสันลวดลายที่เปลี่ยนไปแล้วราคาก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปด้วย
เปลี่ยนค่ะดูจากในนี้ละจริงๆแล้วเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงนี้เพิ่มขึ้นมาคิดเป็นกี่เท่าของงานเดิมได้คะกี่เท่า
ครับ ก็อยู่ประมาณ10 เท่า
10 เท่าเลยเหรอ กาแฟมูลค่า40 บาทค่ะแต่ถ้ารวมแก้วเข้าไปด้วยก็ประมาณ800 บาทค่ะ
ข้างล่างครับ
61,525 บาทเท่านั้นค่ะ
อะไรเป็นตัวกำหนดให้ราคาชิ้นนี้นี่ต้อง 3,600 ค่ะ
หนึ่งเรื่องเนื้อ
เนื้อคือข้างในอย่างเงี้ย
ครับผมสองเรื่องการเขียนลวดลาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องทองคำ
งั้นขั้นตอนแรกที่เราจะเห็นว่าเริ่มมีการทำเบญจรงค์ได้สักหนึ่งชิ้นจะต้องเริ่มจากอะไรคะ
ขั้นตอนวนเส้น
พอเข้ามาในห้องนี้นะคะ เหมือนเป็นห้องเรียนวิชาศิลปะค่ะ จะมีช่างฝีมือนั่งประจำโต๊ะกันอยู่หลายคนเลยค่ะ แล้วก็กำลัง ลงสีวาดลวดลายเครื่องเบญจรงค์กันอย่างขมักเขม้นใจจดจ่อมากๆค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
คือการวนเส้นกำหนดลาย จากกระเบื้องเคลือบขาวๆนะฮะ
ค่ะ
น้องก็จะมาวนเส้นเลยนะฮะเพื่อที่จะกำหนดลายให้กับช่างเขียนลาย
เมื่อวนเส้นกำหนดลายเรียบร้อยแล้ว เอาไปไหนต่อคะ
เสร็จแล้วก็จะส่งไปให้น้องที่ เป็นคนดีไซน์นะฮะคนเขียนลวดลาย
ค่ะ การเขียนลวดลายในงานเบญจรงค์เกิดขึ้นได้2แบบคือลายตั้งตาเป็นลวดลายที่เขียนลงในสเกลหรือระยะห่างของช่องไฟที่กำหนดมาแล้วเพื่อให้ลายที่ออกมานั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งมักใช้ในงานประเภทลายกนกและลายพุ่มข้าวบิน2ลายอิสระค่ะเป็นลวดลายที่เกิดจากจินตนาการของช่างเขียนลายเป็นหลักไม่มีข้อกำหนดชัดเจนซึ่งมักพบเห็นในงานประเภทลายรูปดอกไม้และลายประเพณีวัฒนธรรมค่ะ ช่างฝีมืองานเบญจรงค์นี่ต้องนิ่งมากเลยค่ะกว่าจะได้แต่ละเส้นแต่ละลายแต่ละจุดนะคะจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนประณีตอดทนแล้วก็ใจเย็นมากๆค่ะ
เมื่อผ่านการเขียนลวดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการระบายสีต่อค่ะ อย่างเบญจรงค์ที่หนูทราบมาค่ะว่ามันจะต้องมี5สีแล้วทำไมบนโต๊ะน้องเขานี่มี
ครับ
สีหลายสีมากเลย
เยอะแยะเลยใช่ไหม อ๋อจริงๆแล้วเบญจรงค์หลักๆก็คือ5สีถูกต้องแล้ว
แรกเริ่มเดิมทีนั้นสีที่ใช้ในงานเบญจรงค์มีด้วยกัน5สีเช่นเดียวกับความหมายของคำว่าเบญจรงค์นั่นเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปมีการประยุกต์ลวดลายขึ้นมาใหม่และมีการใช้งานที่หลากหลายขึ้นสีที่ใช้จึงมีมากตามไปด้วยโดยเฉพาะชิ้นงานที่ต้องการเพิ่มมูลค่าและเอกลักษณ์ในงานศิลป์เราจึงมักเห็นสีทองเข้ามามีบทบาทในงานประเภทนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำทองคำแท้ๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ 12%
แล้วราคามันขึ้นลงเหมือนราคาทอง
ถูกต้องครับ
ถ้าราคาทองขึ้นต้นทุนการผลิตเบญจรงค์จะต้องสูงขึ้นตาม
สูงขึ้นใช่ครับ
พอลงสีระบายสีลงในเครื่องเบญจรงค์เรียบร้อยแล้วค่ะจะต้องทำอะไรต่อคะ
ครับ พอเสร็จขั้นตอนตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะส่งไปให้น้องตรงข้างหลังเพื่อที่จะเอาไปทาทองส่วนที่เป็นขอบมันหรืออาจจะเป็นหู
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นขาวๆนะฮะเพื่อไปตกแต่งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วจากนั้นล่ะคะ
จากนั้นก็เอาไปเข้าเตาอบ
เตาที่ใช้ในการอบเบญจรงค์จะใช้เตาอบไฟฟ้าเพราะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้คงที่ซึ่งการนำเบญจรงค์เข้าเตาอบแต่ละครั้งนั้นจะต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญเฉพาะที่จะต้องระมัดระวังในการหยิบหรือจับชิ้นงานทุกชิ้นเพื่อจัดเรียงลงเตาก่อนทำการอบค่ะ
แล้วทำไมต้องยกแบบนี้คะ
ก็เพื่อไม่ให้โดนสีข้างนอกนะโดนไม่ได้ครับ
ถ้าโดนแล้วมันจะเป็นอะไร
สีถลอกครับ
การอบเบญจรงค์ในแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ต้องรอให้ชิ้นงานเย็นตัวลง เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพต่อไปค่ะ แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่สั่งงานเบญจรงค์ไปเนี่ยจะเป็นใคร
ก็ส่วนใหญ่เป็น trader
เป็น trader หมายถึง
ที่บางที
ตัวแทนจำหน่ายตัวแทน
ตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
อันนี้คือ
เป็นแก้วน้ำนะฮะ
ค่ะ
เป็นของวัดปากน้ำ
ค่ะ
สาขาที่อเมริกา
โอ้โหไปอเมริกา
ไปอเมริกาครับตัวนี้ไป งานประชุมอาเซียน
อาเซียน
summit
ขณะที่วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านยาวนานนับหมื่นปี เครื่องปั้นดินเผาไทยก็เคลื่อนผ่านวิวัฒนาการต่างๆมายาวนานเช่นกัน ถ้วยชามจานไหแต่ละชิ้นเต็มไปด้วยเรื่องราวความรู้จากทรัพยากรดินหินแร่จากผืนดิน ผ่านหยาดเหงื่อแรงงานจากกายใจและฝีมือ ผ่านนวัตกรรมการประดิษฐ์คิดค้นออกแบบผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์สากลและเอกลักษณ์แห่งศิลปะไทยอย่างงดงามลงตัวจนทำให้เครื่องปั้นดินเผามรดกแห่งชาติของไทยก้าวสู่เซรามิกสากลที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างสมภาคภูมิ